สำหรับชีวิตของพี่อู๊ดนะคะ ก็เหมือนกับชาวโลกทั่วๆไป ไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมเราก็คิดว่าคนอื่นก็คงทุกข์เหมือนเรานั่นแหละ แต่ของเรานี่มันเป็นความทุกข์กับครอบครัว กับอดีตสามีที่ล่วงลับไปแล้ว มันก็เริ่มต้นด้วยความหึงหวง คือเขาหึงหวงแบบไม่มีเหตุผล อันนี้ก็คือที่ตัวเองได้รับอยู่ถึง 26 ปี อาชีพของเราก็คือทำธุรกิจลงเลื่อยแล้วก็เหมืองแร่ มีเกาะส่วนตัว มีเรือเร็ว มีทุกอย่างพร้อม ไปเที่ยวต่างประเทศไปไม่รู้กี่รอบ แต่เราอยู่บนท่ามกลางความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย แต่ถามว่ามีความสุขไหม มันก็ยังไม่สุข กัลยาณมิตรเขาชวนเราเข้าวัดเกือบ2 ปี เราก็ไปสักหน่อย เพราะว่าเขาชวนมากแล้วเขาจะได้เลิกชวน ไปแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดวัดนี้ทำไมเงียบจังเลยอะบ้านเราต่างจังหวัดเนี่ย เวลาจะรับศีลกันเนี่ยยังจกแจกจอแจเลย แล้วนั่งสมาธิเราก็ได้ยินแต่คำว่าหลวงพ่อว่าไซมันนั่งตามเสียงหลวงพ่อไปเนี่ย มันเริ่มมีความรู้สึกว่าความสุขมันต้องเริ่มต้นที่ใจ มันไม่ใช่ที่อื่นไกลเลยอะเราก็แสวงหาความสุขมาตั้งเยอะแยะแล้ว ทุกอย่างที่มีอยู่มันไม่ใช่ความสุขเลยอะแต่มันเกิดจากสมาธิที่หลวงพ่อสอนเราให้ค้นหาตัวเราเองหาศูนย์กลางกายให้เจอเส้นทางเดินของใจ จนอยู่มาวันหนึ่งหลวงพ่อท่านมาเยี่ยมถึงบ้านที่หมู่บ้านปัญญาถนนพัฒนาการ นั่นนะคะคือจุดเปลี่ยนแล้วก็เลยลุกขึ้นมาทำหน้าที่การทำหน้าที่ของเราเนี่ยเราเปลี่ยนไปจากเดิมเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของเรานะตอนนี้เขาจะว่าอะไรพูดอะไรเนี่ยเราไม่โต้ตอบดีกว่า เพราะถือซะว่าเขายังไม่เข้าใจ เหมือนที่เราไม่เข้าใจในเรื่องของบุญนะคะก็เห็นเราประพฤติปฏิบัติสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นมันเปลี่ยนไปจริงๆเขาก็เลยตามเราไปวัดด้วยอาทิตย์ต้นเดือนจากการทำหน้าที่เราทำเราเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆชีวิตในครอบครัวมันก็ร่มเย็นเป็นสุขขึ้นนะการถกเถียงก็น้อยลง เราเห็นเขาทำหน้าที่กัลยาณมิตรตรงนี้เพราะทำให้เรามีความรู้สึกว่าก็ขนาดเราไปไม่กี่ครั้งเรายังมีความสุขเลยจากที่เราทุกข์มันเหมือนก็มีที่พึ่งปลื้มใจมากรู้สึกว่าวัดนี้เราต้องมาอีกแน่เลยเลยเริ่มมีความรู้สึกว่าอยากชวนคนนั้นคนนี้ให้เขามาเพราะนึกถึงคุณค่าของกัลยาณมิตรที่เขาชวนเรามาถ้าไม่ได้เขาชวนเรามาเนี่ยเราตกนรกหมกไหมเราไม่รู้เรื่องเลยนะว่าเส้นทางเดินของใจอยู่ที่ไหนตายแล้วจะไปไหนมารู้จักที่วัดพระธรรมกายรู้จักหลวงพ่อจากคุณยายพอมารู้แล้วเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่ามันนิ่งไม่ได้อะคือความจริงของชีวิตแบบนี้ถ้าเรารู้คนเดียวแล้วไม่บอกมันเหมือนเราใจดำอะมีใครไปวัดบ้างก็เอารายชื่อไปเที่ยวตามแล้วเราก็จัดรถให้ฟรีก็พากันมาวัดทำอยู่เป็นการทำบุญที่ฉลาดมากลงทุนนิดเดียวแต่เก็บบุญตลอดชีวิตเลยเราจะไปทำบุญถวายหลวงพ่อทีละล้านตลอดชีวิตนี่เราคงทำไม่ได้ละมั้งเอาคนมาดีกว่าเราลาจากโลกนี้ไปแล้วคนเหล่านี้เขายังนึกถึงเราอยู่นะคิดแบบนี้ จนกระทั่งอดีตสามีเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยเอาเงินถวายหลวงพ่อไปเถอะเพราะว่าคนไม่แน่นอนไม่เสมอหลวงพ่อตอบมาว่าอย่าเลยลูกจัดต่อไปเถอะหลวงพ่อไม่ได้อยากได้ทรัพย์อยากได้คนให้เขาเข้าถึงธรรมกันเยอะๆพาเข้าไปสวรรค์ไปนิพพานกันเถอะลูกก็เลยจัดรถต่อและหลังจากนั้นก็จัดรายการวิทยุด้วยหลวงพ่อตั้งชื่อบันเทิงธรรมหรือธรรมะบันเทิงจัด2รายการเลยภาคเช้าภาคค่ำตรงรายการธรรมะนี่แหละเบิกบานจนถึงปัจจุบันนี้ครับเพราะว่าคนที่ฟังเนี่ยขนาดเขาประสบอุบัติเหตุตาบอดลูกก็ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ไปไหนไม่ได้ต้องเข็นรถเข็นเขาคิดจะฆ่าตัวตายเขาฟังรายการวิทยุเราพอดีว่าคนตาบอดยังไม่เคยคิดฆ่าตัวตายเลยยังดิ้นรนต่อสู้กับชีวิตยังเดินขายลอตเตอรี่อยู่เขาเลยเลิกตั้งแต่บัดนั้นเลยแล้วก็ปลื้มใจที่สามีเขามาหาเราเขามาบอกว่าครอบครัวเขามีความสุขแล้วตอนนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราทำหน้าที่นี้มันมีความสุขเราไปช่วยชีวิตเขา อาจจะเป็นพี่โชคดีนะคะ1ได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์2จัดรายการวิทยุเราได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์เราก็ได้รับสิ่งที่ฟังจากท่านดีๆจากการอบรมทำหน้าที่กัลยาณมิตรควรจะต้องประพฤติตัวยังไงวางตัวยังไงในหลวงพ่อทัตตะก็สอนละเอียดการค้นคว้าหาความรู้จากหนังสือของวัดเอามาออกรายการวิทยุเราเป็นผู้ให้เราเป็นผู้ได้ก่อนอย่างแท้จริงเพราะว่าเมื่อเราออกรายการวิทยุไปแล้วเนี่ยเราต้องอ่านเราต้องศึกษาเพราะฉะนั้นเรายิ่งรู้เลยค่ะว่าโลกนี้ขาดกัลยาณมิตรไม่ได้การทำหน้าที่ของเรานี่มันไม่ได้สูญเปล่าไปไหนเลยหน้าที่มันยิ่งใหญ่เป็นหน้าที่ที่มีเกียรติเราเองยังเปลี่ยนเลยแล้วโลกไม่เปลี่ยนยังไงเมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วย